สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูมาสะออนลูกไอ้นี่ โอ้ยังสวยเลย มาโอเลย สวยสวย มาส่งหนังสือพิมพ์เกาหลีเรามาทางใหม่แล้วที่นี่มาเห็น มันมีสีส้มด้วยเนาะเคยถ่ายให้ดูแล้วสีส้มกับสีแดงเนาะ โอ้โหยังงามเลยถ่ายรูปตรงไหนจะสวยตรงไหนก็สวย โอ้นุ่นอีกต้นหนึ่งนู่น ต้นนุ่นไม่ดกต้นนี้ดกเนาะ โอ้โหตรงนี้ยังสวยเลยนี่ ว้าว นี่ดูยาวไปข้างล่าง มีคนบอกกินได้อยู่พี่น้องว่านี่ในร่มตรงนี้เห็นชัด นี่ ดูว่า สงสัยหลายปีแล้วเนาะ ต้นเยอะใหญ่ด้วย บ้านล่างพี่น้องมันเลยใหญ่เนาะไม่มีคนตัดทิ้งเนาะ โอ้โหด้วยยังดกเลยนะ <laughs> ไป สวยมาก เดี๋ยวไปหาสีส้มอีกเนาะ สีเหลืองสวยๆเนาะนะ สีเหลือง สีแดง ไหนสีส้มนู่นสีส้ม นั่นสีส้มนี่ ถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ไม่ส้มแล้วเนาะเหลืองๆเนาะ หรือว่ามันสุกมันเลยส้ม <laughs> ดูอย่างหลายๆนะตำรวจเขา ถ่ายให้ดูแล้วตรงนี้ ข้างที่มาเที่ยวทรงตอนนั้นเราเจอไอ้ เออกระโหลกอะเนาะ งามๆเลยอะ <laughs> นู่นยาวไปนู่นเลยเนาะ แต่ว่าไม่เห็นมันโค้ง <laughs> จ้าเอามาให้ดูจ้าคลิปนี้ ผลไม้สวยจ้ะ สวัสดีจ้า